วันนี้เราอยู่ในงานสาธิต Open House
การฟ้าทองยามี
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนสาธิตค่ะ
สาธิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ วันนี้เรามางาน Open House ซึ่งงานนี้เป็นงานที่แสดงผลงานนะคะ ของตลอดทั้งปีปีนี้ปี สองห้าหกเจ็ดนะคะตลอด สอง ปี ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด นะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยเขาได้มีผลงานในการนำเสนอวันนี้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในงานกันค่ะ ไปจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตที่จะพาเราเยี่ยมชมงานวันนี้นะคะ อาจารย์เปี้ยว อาจารย์เปี้ยวคะวันนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ อาจารย์เปี้ยวนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต Open House ค่ะ ทางคุณครูนักเรียนนะคะ ก็จะนำเสนอผลงานตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ ไปค่ะ เราไปดูกัน
ไปที่แรกนะคะ ที่แรกที่จะไปเป็นที่ไหนคะ
ค่ะสำหรับการเรียนการสอนของเรานะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูที่ระดับชั้นประถมวัยกันก่อนนะคะ
ไปกันค่ะ
วันนี้นะคะจะเป็นทริปที่สดใสมาก
ใช่ เพราะว่าเด็กๆเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่อาคารของปฐมวัยใช่ไหมคะปฐมวัยที่นี่มีอนุบาล
ค่ะ มีเตรียมอนุบาลอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสามนะคะสำหรับการเรียนการสอนของเรานะคะ ในระดับปฐมวัยเนี่ยก็จะเป็นโดยใช้นวัตกรรมที่ชื่อว่า Project Approach กับ Waldorf นะคะสำหรับ Project Approach เนี่ย น่าสนใจมากๆนะคะ คือเด็กๆอ่ะจะเป็นคนบอกความต้องการคุณครูค่ะว่าเราอยากเรียนอะไร แล้วคุณครูก็จะไปจัดเนื้อหาจัดประสบการณ์จัดกิจกรรมพาเด็กๆไปเรียนรู้ในสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้ค่ะ Project Approach นี่นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปีนี้เด็กๆเขาอยากเรียนอะไรกันบ้างนะคะ
นี่ค่ะภูเก็ต International Airport นะคะ ก็แปลว่าเด็กๆ อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของสนามบินค่ะ
อ่า
เรามาเลยค่ะทำตัวกันเป็นนักท่องเที่ยวกันเลยนะคะ
นะคะ ตอนนี้เราเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะคะ
สายพานค่ะนึกออกไหมคะ
อ๋อ สายพาน อ๋อ
สาธิต
แอร์ชื่ออะไรคะ สายการบินอะไรคะ
สายการบินไทยค่ะ
สายการบินไทย ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องไว้ค่ะ
อยู่ระดับชั้น
อนุบาลสามทับหนึ่ง
อนุบาลสามทับหนึ่งอีกคนนึงค่ะ
ชื่อลิต้าค่ะ
ลิต้านะคะ อยู่อนุบาลอะไรคะ
สามทับหนึ่งค่ะ
สามทับหนึ่งเป็นแอร์สายการบินอะไรคะ
เอเชีย
แอร์เอเชีย
สายการบินอะไรคะ
สาธิตแอร์ไลน์
สาธิตแอร์ไลน์
กาตาร์แอร์เวย์ค่ะ
ไอโยกาตาร์แอร์เวย์วันนี้เราจะไปกาตาร์ด้วยนะคะ อันนี้อันนี้เป็นทหารเลยนะคะ นักบินนักบินนักบิน
เป็นช่างเครื่องบิน
อ๋อเป็นช่างเครื่องบินอ๋อเออ เมื่อกี้เราออกจากสนามบินกาต้งกาตาร์มาเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราโอ้โห ออกจากสนามบินเสร็จปุ๊บนะคะ เรามาโรงพยาบาลเลยนะคะ สงสัย
โปรเจกต์ถัดไปของเด็กๆนะคะ ก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องคุณหมอโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปด้วยดูด้วยกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
รู้สึกเหมือน อุ้ยสวัสดีค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่สดใสมากเลย
ใช่
ตรงนี้ได้เลยค่ะ
มานั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ นั่งเก้าอี้เหรอคะให้นั่งนั่งตรงไหนคะ
นั่งตรงไหนนะคะ
อ๋อ นั่งตรงไหนดีคะ
นั่งตรงไหน
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้เหรอ โอเคอ่ะให้นั่งตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติอาจารย์แคทแบบปวดหัว คุณหมอทำยังไงคะ
หมอต้องทำยังไงคะ
หมอต้องรักษา
หมอต้องรักษา
ใช้หมออะไรรักษาหมอทั่วอะไร
หมอทั่วไป
หมอทั่วไป
หนูนะ
อ่ะโชว์หน้าหนึ่ง
หนูอยาก
สองสาม
อ่า
สวัสดี
ค่ะ
พวกหนู
อนุบาลหนึ่งทับสาม
เรียนโครงการ
วันนี้ที่จะมานำเสนอโครงการ
คุณ
คุณหมอ
ตัวจิ๋ว
ต้องอย่างนี้ด้วย
ของ
น้องตองหมา เมื่อเจ็บป่วยมาทานยาถาให้ ดีขึ้นเร็วไวฐานชื่อไทยเอ่ย ตัวอยู่โรงพยาบาล ไทยหนอดูแย ทนป่วยหายแน่ ดินแท้คือหมอ
อ๋อ อันนี้หมออะไรคะเนี่ย หมอรักษาอะไรคะ
รักษาอะไรเทอะไร
เภสัชกร
อ๋อเป็นเภสัชกรอันนี้เป็นคุณหมออะไร
หมอยถาถาด
อ๋อรักษาศาสตร์
นี่น้องแป๊วก็ใส่กระโปรงสีแดงเหมือนหนูนะ
แล้วคุณหมอ
หมอตา
หมอตาเป็นหมออะไรคะ
หมอทำข้าว
หมอทำคลอด
หมอทำคลอดเดินเข้าไปดู
ไหน เข้าไปดู อุ้ยตรง
กลางของเรามีอะไร
มีอะไรคะ
หมอทั่วไป
อันนี้หมอทั่วไปเหรอคะ
อันนี้มันจะทำให้ได้ แล้วมันก็ แล้วมันก็มีตัวนี้มันก็ทำแบบนี้
อ๋อ
อืม อ่ะไปดูตรงนู้น
อ๋อตรงนู้นมีอะไร
ตรงนี้มีอะไรคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งทำฟันก่อน
อ๋อหน้าทำฟันใครเป็นคุณหมอดี
อ่ะ ใครเป็นอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ต้องทำไงคะ
โอเค
อ๋อ เป็นไงคะ ฟันผุไหมคะ ไม่ผุเหรอคะ
อันนี้มันคืออะไร
อันนี้มันคืออะไรคะชนะไว้ส่องอะไรส่องอะไร
ของอะไรคะ
ส่องอะไรคะส่องอะไร
อ่า
ต่อมาอันนี้หมอ
อ่ะหมอตาไปค่ะ หมอตาไปนะคะ
หมอตรวจให้หน่อยนะคะ
คุณหมอคะตรวจ
คุณหมอคะตรวจตาให้หน่อยค่ะ
เอามาแล้วขอดูบ้าง
เดี๋ยวนะ ตรวจตรวจตาให้หน่อยนะคะ
มองเห็นไหมคะคุณหมอ
ไม่เห็น
คนไข้สายตาปกติไหมคะ
ไหนอันนี้ทำอะไร
ปกติ
อ๋อ
โอเคค่ะอยากรู้ค่ะว่านี่คืออะไร
อันนี้อะไรคะ
เครื่องอะไรคะ
เสื้อเอ็กซเรย์
ทำยังไงคะเครื่องเอ็กซเรย์
อ๋อ
อืม
อ่ะไปอยู่ฝั่งนี้
นะคะ คุณหมอจะเข้าไปในเครื่องแล้วนะคะ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวเราตรวจเสร็จแล้วนะคะ ตรวจสุขภาพ
แข็งแรงกันแล้ว
สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้องไหนกันคะ
ไปต่อเลยค่ะมาดูค่ะบ๊ายบายคุณหมอค่ะ
บ๊ายบายค่ะค่ะ ตอนนี้เป็นไงคะสุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะ หลังจากเราได้รับการตรวจจากคุณหมอนะคะ
ค่ะสำหรับโปรเจกต์ถัดไปนะคะ ก็เป็นโปรเจกต์นกแก้วนะคะ นกแก้วก็คือ Parrot Park นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ว่าห้องนี้จะมีอะไรยังไงให้เราดูกันบ้างค่ะ
ว้าว
มีนกแก้ว
สวัสดีค่ะ
รอต้อนรับอยู่นะคะ
อนุบาลอะไรคะ
อนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ
หนึ่งทับสองเหรอคะ อยู่ในโปรเจกต์อะไรคะ หนูทำเรื่องอะไรลูก
นกแก้ว
นกแก้วนกแก้วเป็นยังไงนะ มีปีกปะ
มี
ไหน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 ขอดูปีกนกแก้วหน่อยสิ
โอ้
โอ้ยไหนหมุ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 น
ไหนร้องเพลงให้พี่ๆฟังด้วยเร็วหนึ่งสองสาม
นกแก้วเสียง
เสียงดังมากเลย
เจ๊นกแก้วมาแล้ว นกแก้วมีปากตะขอ
น้องเพลงร้องด้วย
นกแก้วมีปากตะขอ
สองขา หูงอมีทั้งหมด
แปดนิ้ว
ดังๆเลยค่ะ
สีสันสวยงามลำตัวสีสันสวยงาม
มัน
ชอบกินเมล็ดทานตะวันฉันชอบกินเมล็ดทานตะวัน
เอ้ยน่ารักจังเลยในห้องมีอะไรบ้างคะพาไปดูอะไรดี
ไปดูเลยค่ะ
ไหนพาพี่ๆไปดูหน่อยค่ะอ๋ออันนี้คืออะไรคะ
นกแก้วบินไปแล้ว
แก้ว
อันนี้คือนกแก้วเหรอ มันเป็นยังไง
มีปากตะขอ
โอ้มีปากเป็นตะขอ
มีตัว
มีตัวด้วยบินได้ไหมครับ
บินบินได้
บินได้เอาไปดูอะไรอีก ไหนน้องมีอะไรให้ดูอีกคะ
แก้วของพี่
อุ้ยมีนกแก้วของจริง นกแก้วมันร้องได้ไหมลูก อ๋อ นี่คือเสียงนกแก้ว โอ้ มีชื่อไหมน้องตั้งชื่อหรือเปล่า
ไม่ใช่
มีชัยแล้วตัวนี้ล่ะ
มาลาย
มาลัยอ๋อมีชัยกับมาลัยเหรอครับโอเค เราดูนกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าอาจารย์เปรี้ยวจะพาเราไปที่ไหนต่อนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมความสดใสของอีกห้อง ถัดไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
อุ้ย ห้องนี้สดใสจริงหรือเปล่านก เฮ้ย ห้องนี้เฮ้ยห้องนี้ดูลึกลับ ซับซ้อน ดูลึกลับนะเนี่ย
ลึกลับซับซ้อนใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นธีมอะไรคะอาจารย์แคทคิดว่าเราเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ป่ะ ไปว้า
อ๋อ
ว
พวกหนู
อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งเรียนโครงการฟักทองยามีเชิญรับชมได้เลยค่ะ
อ่ะหนึ่ง เรียน เออ
อ๋อ ฟักทองยัมมี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ พาไปดูตรงไหนดี้คะ
ได อ่ะมิตาไปค่ะมิตาพาไปดูตรงนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวพาไปแนะนำตรงนี้อะไรคะเป็นอะไร
ผลิตภัณฑ์จาก
อ่าของที่
ของ
ของที่ระลึกเป็นอะไรคะเป็นต้นอ่อนอะไรลูก
ที่ ของที่ระลึกค่ะ เป็นต้นอ่อน
ฟัก
ฟักทองค่ะ
ใครทำคะลูก
เด็กๆปลูกเองค่ะ
อ่าพาไป
ว้าว ไหนไหนน้องถือหน่อยชี้น้องถือนิดนึงอ่า
อ่ะ อ่ะ
น้องถืออ่ะ
พี่เดี๋ยว พาไปดูที่
ไหนโบกมือด้วยโบกมือ
บายบายอ่ะมิตาพาไปชมเร็วฟัก ไปอ่ะวางไว้ก่อนก่อนไปค่ะพาไปชมเลยลูก
อันนี้อะไรคะ
สายพันธุ์ฟักทองค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีมี มีฟักทอง เบบี้บลูค่ะ แจ็คโอเลนเทิร์นค่ะ ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
ฟักทองคางคกค่ะ ฟักทอง ใส่ข้าวตอกค่ะ
อืม
ฟักทอง ลิตเติ้ลค่ะ บัตเตอร์นัท ค่ะ
อ่าแล้ว
บัตเตอร์นัทไต้หวันค่ะ
อ๋อ แล้วน้องชอบอันไหนคะ
ชอบอันไหนลูก
ชอบเบบี้บลู
อันไหนเอ่ยเดี๋ยวชี้เอาหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อย
หยิบเลยได้เลยลูกหยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลย
อ่า น้องชอบ อันนี้
หยิบ
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
สายพันธุ์อะไรคะ
สายพันธุ์ต่างประเทศค่ะ
สายพันธุ์ต่างประเทศ
ชื่อว่าเบอะไรเบ
เบบี้บลูค่ะ
อ่า เบบี้บูเหรอคะทำไมหนูชอบเหรอลูก
เพราะว่ามันลูกน่ารัก
อ่า อ๋อ
ลูกเล็กๆสีขาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้อะไรคะ
ต้นที่โตเต็มวัยครับ
โตเต็มวัย
เต็ม
อืม
อ่ะอะไรอีกคะ
โอเคค่ะ
ต้นที่ ต้นที่ออกดอก
อ่าต้นที่ออกด
อ่
พร้อม
อกแล้วยังไงต่อ
า
ต้นที่โต
มีผลพูดดัง
มีผมเล็กๆ
อ่า
ๆอ่า
แล้วหลังจากนั้นทั้งหมดก็
กลายเป็นอะไรครับลูก
ฟักทอง
ฟักทอ
ฟักทองอ่า
ง
มีอะไรอีกอยากอยากให้พี่ดูอะไรอีกคะ อยากให้พี่พี่ดูอะไรอีก
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ดูน่ากินจังเลย
ขนมนี่ค่ะ
เป็น
อ่า เป็นอะไรนะคะ
ไปเป็นทาร์ตอะไรลูก
อันนี้คือ
ทาร์ต
ขนมปังของ
ทาร์ต
อันนี้อะไรคะ
ทาร์ตเบลนี่ค่ะ
เท้า
ทัสมานี่
เท้าบานี่ใส่อะไรครับลูก
ใส่ทาร์ต
ใส่เมล็ดอะไรครับ
ใส่ไว้ฟักทองครับ
อ่า
ใส่เมล็ดฟักท
อะไรลูกอันนี้อะไร
อง
ขนมอะไรครับ
ขนม
ขนมอะไรครับ
ขนมปังครับ
อ่าอันนี้
ขนมปัง
อันนี้นี่ช่วยพูดเร็วอะไรคะลูก
ขนมปัง
ค่ะ อ่าเราไปทำกันที่ไหนคะ
กัน
ตึกเทคโนโลยี การก
เกษตร
อ่าพี่พี่ๆถามได้ไหม
อันนี้น้องทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยหรือ
อร่อยไหม อร่อยไหมครับลูก
เอ๊ะ
ชิมได้ไหมคะ ชิมได้เหรอคะ
นี่เอามาข้างหน้าเลยมาข้างหน้านี่มาข้างหน้า
อ้าว
ไปข้างข้างที่
อืม
เป็นไงคะ
อ๋อ อร่อยนะคะ ฝีมือน้องๆใช่ไหมคะอืมเก่งจังเลย
ตอนนี้นะคะเราไปดูบรรยากาศของเด็กเล็ก ๆ นะ เด็กอนุบาลนะคะ เดี๋ยวท่านรองบอกว่าเดี๋ยวจะพาเราไปดูเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือเด็กเด็กประถมนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเด็กประถมเขามี Project Approach เหมือนกันใช่ไหมคะ Project Approach อะไรบ้างนะคะ ไปดูกัน
ไปดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับบูธของ
เอ่อ Project Approach ระดับประถมศึกษานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ สอง ระดับชั้นคือประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง กับประถมศึกษาปีที่ สอง ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทำเรื่องมะเขือเทศ ประถมศึกษาปีที่ สองทำเรื่องต้นข้าวค่ะ เรามี
พรีเซนเตอร์ตัวน้อยชื่ออะไรคะ
ชื่อคอปเตอร์ครับ ชื่อพร้อมครับ ชื่อทีครับ
อันนี้เห็นใส่หมวกเป็น เป็นอะไรเอ่ย
มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศอ่ะมีอะไรอยากนำเสนอบ้างเอ่ยมะเขือเทศมีอะไรเอ่ย อันนี้อะไร อันนี้คือต้นต้นที่เราปลูกเองหรือเปล่าคะ
ปลูกเองครับ
อ๋อปลูกเองเลยใช่ไหมครับ เคยกินหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้กินเอามาโชว์ก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศอะไรเอ่ย
เถาวัลย์
อะไรนะ
เถาวัลย์เถาวัลย์
อ๋อมะเขือเทศเถาวัลย์ปลูกกันกี่คนเนี่ย
ทั้งทั้งห้อง
ทั้งห้องเลยช่วยกันใช่ไหมอ๋อปลูกตั้งแต่เป็นเมล็ดเล็กๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะ แล้วด้านหลังของเราอีกกลุ่มหนึ่งชื่อน้องอะไรคะ
กองหนุนครับ เอิงเอยค่ะ รักยิ้มค่ะ
ของเราอยู่ระดับชั้นอะไรเอ่ย
ปหนึ่ง
ปหนึ่งทำอะไรคะปลูกอะไร
สลัดครับ
ต้นสลัดเหรอลูกโอ้อันนี้เราก็ปลูกตั้งแต่มันเป็นเมล็ดเลยไหมอ่าจนมันโตเลยใช่ไหมคะ ได้กินหรือยังกินหรือยัง
เคยกินแล้วครับ
อ่าอร่อยไหม
อร่อยครับ
อ่า นอกจากปลูกต้นไม้แล้วเราทำอะไรอีกไหมคะ มีอะไรอีกไหม อ๋อ มี หนังสือนะคะเป็นหนังสือที่เด็กๆเขาได้ทำ
ก็เดี๋ยวขอเพิ่มเติมได้ค่ะก็สำหรับ สำหรับการสอนแบบ Project Approach นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้จากหลากหลายวิชานะคะ เริ่มจากการที่เด็กเริ่มจากการปลูกเหมือนที่เด็กๆบอกเลย และก็อยากให้ดูอันนี้นะคะ เป็นบันทึกการเติบโตค่ะ เด็กๆป หนึ่ง ยังอาจจะเขียนไม่ได้ แต่ว่าเขาก็จะมีวิธีการวัดการเจริญเติบโตของเด็กๆ วัดโดยใช้วัดโดยใช้อะไรคะดู วัดโดยใช้
นิ้ว
ข้อนิ้วถ้าต้นสูงขึ้นจะเป็นยังไงคะ
ก็ต้องใช้เยอะ
นิ้วก็จะสูงขึ้นใช่ไหมคะค่ะ แล้วก็บูรณาการเกี่ยวกับวิชาภาษาไทย อันนี้ทำอะไรเอ่ย
ทำนิทาน
นิทานนิทานเรื่องอะไรคะ
เรื่องมะเขือเทศ
ผจญ
ไม่ใช่
นี่
อันอื่นด้วยครับ มันจะมีอันอื่นด้วยครับ จะมีของทุกคนอยู่ในเล่มเดียวเรื่องอยู่ตรงนี้แล้วก็ชื่อเรื่อง
อ่ามีชื่อเรื่องนะคะ
แล้วก็แล้วก็จะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีของทุกๆคนจะมารวมในเล่มนี้หมดเลย
ค่ะ
อันนี้
โอเคค่ะ ก็จะได้เรียนรู้ทั้งวิชาภาษาไทยแล้วก็ศิลปะไปด้วยในตัวนะคะ
อ่ะอันนี้ก็คือกิจกรรมของป หนึ่ง ใช่ไหมคะป หนึ่งป สอง
ประถมศึกษา
ประถมศึกษานะคะ
เราไปดูตามห้องเรียนที่จัดเป็นตามหมวดวิชากันนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะเด็กๆ
อ่ะสำหรับโซนต่อไปด้านหลังของเรานะคะ ที่เราจะไปดูกันนะคะ เขาจะแบ่งตามหมวดวิชานะคะ ซึ่งจะเป็นการจัดแสดงผลงานตามหมวดวิชานะคะ รวมกันของประถมและก็มัธยมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างตามหมวดวิชาค่ะ
ไปค่ะ
ห้องของ
อังกฤษจีน
ใช่ครับ
อังกฤษจีนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าอังกฤษจีนมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมให้เด็กๆเล่นนะคะ จะมีเอ่อเกมหลากหลายเลยค่ะ มีทั้งเอ่อปาโฟมค่ะ มีทั้งบิงโกค่ะ มีเกมเอ่อนกกระจอกเทศค่ะ แล้วก็มีวงล้อเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ผลงานภาษาจีนอยู่ทางโซนด้านนู้นนะคะ แล้วก็ทางโซนนี้นะคะ จะเป็นผลงานของด้านวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะก็ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะโชว์ทั้งสื่อการสอนค่ะ แล้วก็ผลงานของนักเรียนทั้งในห้องเรียน แล้วก็ในกิจกรรมโครงการวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ของเด็กม หนึ่ง จนถึงม หก เลยค่ะ
ชีเสิร์ฟชีรับชีเหวี่ยงนะคะ ห้องนี้ประชาชน หนาแน่นมาก ๆ เลยนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ นี่ทำอะไรอ่ะ
เล่นเกม
เกมยี่สิบสี่ก็คือบวกกันให้ได้ยี่สิบสี่บวกลบคูณหารใช่ไหม
สไปรูทอะไรนะ
อ่าทำยังไงก็ได้ให้ได้ยี่สิบสี่ใช่ไหม เมื่อกี้นี้เราไปอันไหนมาบ้างนะ
ไปของระดับประถมค่ะ แล้วก็
ประถมกับมัธยมรวมกันนะ
กัน
เป็นหมวดของภาษาไทย เป็นคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเราไม่ถนัดสักกันเลย <laughs> จะมีวิชาไหนที่เราถนัดไหมเนี่ย ต้องมีสิ
ยอมค่ะน้องไม่ยอมเลยนะ
อ่าเมื่อกี้ลูบิดนะลูบิดแบบ
ไวมากนะ
เทพมากใช่ เดี๋ยวเรามาดูอีกหมวดวิชาหนึ่งนะคะ วิชาอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปค่ะ
อ๋อ อันนี้นะคะเป็น หมวดสังคมนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในปะ อุ้ย เข้ามาปุ๊บก็คือโดนยิง <laughs> มาถึงห้องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ
อันนี้จะเป็นผลงานนักเรียนที่ไปเข้าแข่งขันสาธิตราชภัฏวิชาการนะคะ ก็จะเป็น Home Automation นะคะ ก็เป็นผลงานที่เด็กๆกับคุณครูช่วยกันทำขึ้นมาจากไอเดียของเด็กๆค่ะ
อันนี้ไปแข่งอะไรมาคะ
เออไปแข่งเป็น smart home ครับ automatic ครับ
อ่าเป็นยังไง อันนี้เป็นการแข่งยังไงบ้างเอ่ย
เออมันเป็นการแข่งที่เออคัดเลือกเออเอาระบบต่างๆ ให้แบบอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์มากขึ้นครับ
อ่าแล้วเรามีแนวคิดยังไงที่เราทำเจ้าตัวนี้
ก็ส่วนของแนวคิดนะครับก็คือเราจะอำนวยความสะดวกสบายมาอันดับแรกเลยครับ ก็คือมันจะมีระบบต่างๆ ยกยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นแบบเรามีระบบการไฟไหม้ระบบการขโมย เดินเข้ามาปุ๊บฆ่าเชื้ออะไรประมาณนั้นก่อนเข้าบ้านนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างครับ ถ้าสมมติว่าคนเดินเข้ามาใช่ไหมครับ มันก็จะร้อง มันก็จะร้องครับ แต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าเป็นเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าเขารู้เขาก็จะมีปุ่มซ่อนอยู่ ถ้าสมมติว่าแบบ ถ้าเจ้าของบ้านเดินมาใช่ไหมครับ เราสามารถกดปุ่มนี้ มันก็จะไม่ร้องครับ มันก็จะไม่ร้อง
อันนี้เราไปแข่งเราได้รางวัลอะไรมา
ได้รางวัลเป็นตัวของ
เป็นรองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
รองอันรองชนะเลิศอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
จากการแข่งขันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ตอนนี้เราออกมาจากห้องนะคะ โซนของห้องเรียนนะ ไปอยู่ในโซนที่แบบเสียงคึกคักมากเลยนะคะ เป็นหมวดพละศึกษาและก็ดนตรีนะคะ ที่อยู่ด้านนอก เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเขามีอะไรบ้างค่ะ
ไปค่ะ
ได้ได้ค่ะไม่อยากมาไหมวันนี้ไม่อยากมาไหม
อาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยภูเก็ตมาร่วมเต้นอาราบิกด้วยกันนะคะ อาจารย์แพทย์กับพี่นุ๊กค่ะ พี่พละศึกษา อันนี้จังหวะค่ะ ย่ำเท้าก่อนย่ำเท้าก่อน ย่ำเท้าก่อน ต่อไปจะตบมือไปด้วยสองสามแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคแล้วพร้อมแล้วนะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะกับงานสาธิต Open House ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราได้เห็นแบบผลงานของเด็กๆนะคะ ที่เขาร่ำเรียนกันมาตลอดปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด นะคะ ทุกหมวดวิชารวมถึงทุกระดับชั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ประทับใจมากๆเลยเด็กๆ ที่นี่แบบเก่งมากนะคะ เราเห็นตั้งแต่เราพาไปตั้งแต่แบบตัวเล็กๆเนาะจนถึงแบบเด็กโตเนี่ยเขา มีชิ้นงานออกมาให้เราเห็นแล้วก็สร้างความประทับใจให้เรามากๆเลย
ค่ะก็สำหรับผู้ชมนะคะที่ต้องการติดตามดูกิจกรรมผลงานของโรงเรียนสาธิตนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางก็คือเว็บไซต์ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตแล้วก็ Facebook นะคะของสาธิต พี เค อาร์ ยู ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น ผู้ปกครองคนไหนนะคะที่แบบสนใจจะให้ลูกมาเรียนที่นี่นะคะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต แล้วก็เว็บไซต์นะคะของสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สนุกมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ รองเปรี้ยวนะคะ ที่พาเราทัวร์ Open House ในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย One day One day
One day.